สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องตั้มหล่วยหล่าย chanel ครับวันนี้เรามาพบกับแปลงผักครับแปลงผักในพื้นที่แค่ไม่กี่ตารางวาครับตรงนี้ เรามาดู อันนี้ก็คือผักไอ้สะระแหน่ครับนี่ครับสะระแหน่ อันนี้งามมากเลยครับ อันนี้ปลูกหน่อยเดียวครับ จะมีสะระแหน่ อันนี้มีหมาน้อย อันนี้ไม่ใช่แล้วก็มีพวกผักกาด ผักกาดขาวเนาะ กาดขาวแล้วก็มีมะเขือตัวนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นต้นกระเทียมนี่ครับกระเทียมจะเป็นลักษณะอย่างนี้เราจะมัดไว้ก่อนเนาะ พอมัดไว้เสร็จปุ๊บมันแก่แล้วเราก็ถอนเอาไปมัดไว้นะอันแล้วก็จะมีหอมหัวแดง ผักบัวบ้านเฮานี่ครับอันนี้ก็แก่แล้วงามครับกินบ่ทันเลยครับ อันนี้ปลูกกินเองต้นงามก็หอมบัวแล้วก็แต่มาฝั่งนี้ก็พวกกระเทียมคือกันครับกระเทียมแล้วก็พวกผักกาดหืนผักกาดหินตัวนี้ก็เป็นตะไคร้เนาะนี่ก็บวบครับบวบก็ให้มันขึ้นนำเฮาล้อมรั้วไว้แล้วก็สิมีผักชีละผักชีลาวอันนี้เอาไว้อ่อมครับอ่อมหรือว่ากินกับแกล้มกับหยังก็ได้นี่ผักชีจีนผักชีจีนก็งามงามมีแต่งามงามครับนี่ครับงามนี่ผักอีตู่ก็มีครับนี่โอ้ยผักอีตู่ต้องเอาไปนึ่งปลาเนาะครับเนาะนึ่งปลาอีตู่นึ่งปลาคิดภาพแล้วอันนี้เอาไปอ่อมไก่อ่อมหนูอ่อมไก่อ่อมหนูอ่อมน่องงัวผักอันนี้ก็ไปผักชีกินเนี่ยที่เขาว่าแพงๆนี่เอาถ้าไปเฮ็ดก็ถ้าเป็นผมเฮ็ดผมก็เอาไปเฮ็ดลาบแล้วเนาะลาบงัวแล้วเนาะของแซ่บเนาะของมักก็สิมีประมาณนี้ครับพื้นที่บ่หลายเด้อครับนี่ พื้นที่นี่พื้นที่น้อยเดียวดินนี่เป็นดินโพนนะครับเด้อดินโพนถ้าแม่นรถก็จัก สองรถ 10 ล้อ สองรถหกล้อเฮานี่ล่ะ เป็นดินโพน มันจะงามเนาะครับเนาะ ถ้าเอามาแบบ เอามาปลูกจั่งซี้ มันจะงามครับ แล้วก็โนนๆ จักหน่อย ปลูกส่ำนี้ก็พออยู่พอกินแล้วครับนี่ พอขายพู้นเด้อครับนี่ เนี่ย ที่ว่า อันนี้เฮาสิเก็บไปกินครับ ตัวนี้เนาะ สิเก็บไปกิน นี่ครับ โอ้ย งามคักงามแน่ สะออน เนี่ย ไม้มิ้น เขาเอิ้นไม้มิ้นเนาะ ไม้มิ้น เดี๋ยวผมกินให้เบิ่งเลย นี่ ให้เบิ่งเลย ครับ หอมครับ หอม ครับ สำหรับมื้อนี้ฮะ อันนี้ป่ายางนะครับเนาะ ป่ายาง มีป่ายางนำ อันจุดนี้ก็สิมีสระน้ำครับ นี่ก็เป็นเถียงเนาะ เถียง มีป่ามันเนาะ นี่ ได้มานาแป๊บหนึ่งครับ มาเบิ่งสวนเบิ่งฮั้วครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ